สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณค่ะปักหน่วยบนค่ะ เทียบชนสี่สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ ปักหน่วยบนนะคะเทียบชนสี่สูตรนะคะ ปักแบบเจ็ดตัวนะคะสถิติเจ็ดสิบงวดขึ้นนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเดินมาแล้วนะคะแปดสิบสองงวดนะคะ แล้วก็เป็นสูตรแบบนับเรียงตัวที่เดินยาวที่สุดเลยนะคะจะว่าได้นะ ก็เอาไปทำนะคะเป็นดับสามตัวได้เลยนะคะซึ่ง ไม่ธรรมดานะคะเรียงตัวด้วยแต่เดินยาวมากๆเลยแปดสิบสองงวดนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกสามศูนย์แปดนะคะเด่นห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะออกสามศูนย์แปดเข้ามาที่แปด งวดที่ผ่านมาเด่นแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะออกสามเก้าสองนะคะเข้ามาที่สอง สูตรเราจะใช้หลัก หมื่นหลักพันสิบบน หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกสี่ เท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้าบวกสองนะเท่ากับเจ็ด เสร็จแล้วนับไปเลยนะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามนะคะเราจะได้นะคะหน่วยบนในสูตรที่หนึ่งนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ ถ้าเอาไปเป็นดับก็สี่ห้าหกนะคะดับในหลักหน่วยแบบนี้นะคะ แต่ว่าไอ้ที่ไปชนเด่นก็มีนะหน่วยนะคะหกหลักหน่วยเนี่ย ติดเด่นเหมือนกันนะคะ เรามาดูนะคะสูตรที่สองนะคะสถิติเจ็ดสิบห้างวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์หนึ่งสองเด่นเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่หกเจ็ดนะคะออกศูนย์หนึ่งสองเข้ามาที่สอง งวดที่ผ่านมาเด่นหนึ่งสองสามสี่หกแปดเก้านะออกสามเก้าสองนะคะเข้ามาที่สอง สูตรเราจะใช้นะคะหลัก หมื่นสามครั้งหน่วยบนสองครั้งสิบล่างสามครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสามครั้ง ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกเจ็ดเท่ากับสาม สามบวกเก้าเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ เราจะได้นะคะ หน่วยบนนะคะในสูตรที่สองนะคะสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์ ไปดูสูตรที่สามนะคะสูตรที่สามสถิตินะคะเจ็ดสิบสี่งวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งเก้าหกนะคะเด่นหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดออกหนึ่งเก้าหกนะคะเข้ามาที่หก งวดที่ผ่านมาเด่นหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปด ออกสามเก้าสองนะคะเข้ามาที่สอง สูตรเราจะใช้หลักแสนหลักพันสองครั้งร้อยบน หน่วยบนหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสี่ครั้งและบวกข้างที่เก้าห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกสามเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสามเท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้านะเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะคะเราจะได้นะคะ หน่วยบนในสูตรที่สามนะคะหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสาม เรามาดูสูตรที่สี่นะคะสถิตินะคะเจ็ดสิบสี่งวด เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งเก้าหกเด่นสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ค่ะออกหนึ่งเก้าหกนะคะเข้ามาที่หก งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่สองสามสี่ห้าหกแปดเก้า ออกสามเก้าสองนะคะเข้ามาที่สอง สูตรเราจะใช้นะคะร้อยบนสิบบนสองครั้งสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งขอโทษค่ะสิบท้าย ขอโทษค่ะร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองสามครั้ง และบวกข้างที่หกสามบวกแปดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกเก้าเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวก สอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะถูกละหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสาม เดี๋ยวเรามาดูนะคะเวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสาม หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสาม สองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม อันนี้ของงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วชนกันเนี่ยสี่ตัวแปดสองสามสี่ ออกมาที่สามเก้าสองค่ะเข้ามานะคะที่สอง งวดนี้นะเรามาดูตัวชนนะ ตัวชนตัวแรกนะก็คือเจ็ด ตัวชนตัวที่สองนะก็คือเก้า ตัวชนนะ ตัวที่สามนะก็คือสอง ตัวชนตัวที่สี่นะคะก็คือสาม ส่วนตัวรองก็มีหลายตัวนะฉะนั้นแอดจะเอาตัวที่ ชนกันสี่สูตรนะเจ็ดเก้านะคะสองสามนะถ้าใครชอบตัวรองสามารถดูได้นะตัวรองก็จะไม่ศูนย์ด้วยนะคะ มีอะไรอีกไหม อืมตัวรองจะมีแค่ศูนย์ค่ะ เจ็ดเก้าสองสามนะคะคือตัวชนนะคะในหลักหน่วยบนนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเพื่อนๆนะคะชอบหน่วยบนตัวไหนนะคะลองเลือกนะคะวิเคราะห์นะคะพิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ